แต่เราก็ไม่ได้เชื่อว่ามันจะมีความมั่นคง มั่นใจโปร่งใสตลอดไป ดังนั้นพรบในการจัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติที่เราเสนอในพรบปิโตรเลียม จึงเน้นความสำคัญถึงเป้าประสงค์ หลักการอะไรที่ให้ทำได้และไม่ให้ทำซึ่งจะเป็นสาระสำคัญมากยิ่งกว่าการ ให้ความสำคัญกับตัวบุคคลว่าใครควรจะมาทำหน้าที่นี้นะครับ ประการสำคัญก็คือ ในกฎหมายฉบับนี้เราเปิดโอกาสให้
อันที่สี่อันที่สี่แล้ว
4 ประการที่ 4 นะครับ คือเป็นกฎหมายฉบับแรกที่เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย การกำกับตลอดจนการจัดการผลประโยชน์ของประเทศ ประการที่ 5 คือเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถได้รับผลประโยชน์โดยตรงจากการประกอบกิจการปิโตรเลียมอย่างเป็นรูปธรรมในฐานะว่าทรัพยากรปิโตรเลียมเป็นของปวงชนชาวไทย
โอเค
นะครับ และประการสุดท้ายก็คือเป็นครั้งแรกที่เรามีกระบวนการจัดรูปแบบของกฎหมาย ให้มีระบบการดูแลเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากการประกอบกิจการปิโตรเลียมอย่างเป็นธรรมและเป็นรูปธรรมนะครับ เราเชื่อว่าถ้าทำตามนี้แล้วเราจะไม่ขาดแคลนก๊าซธรรมชาติ จะมีผลประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ อย่างไรก็ตามนะครับ เครือข่ายประชาชน ปฏิรูปพลังงานไทยเนี่ย ได้มีโอกาสทบทวนหลังจากที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาเกษียณหนังสือ ว่าเห็นด้วยเห็นชอบ แล้วก็ให้มีการดำเนินการตามข้อเสนอนี่นะครับ แล้วก็มาบอกประชาชนว่าขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในความโปร่งใสและความเป็นธรรม เรากราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เพียงแต่ว่าเราเห็นว่าข้อเสนอดังกล่าวที่เราเสนอไปตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนยังไม่รับการตอบสนอง เราจึงอยากจะขอวิงวอนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้กรุณาได้ใช้คำสั่งเพื่อกำหนดนโยบาย หรือพิจารณากำหนดนโยบายต่อไปอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะครับ ในการนี้นะครับเพื่อ ทำให้กระบวนการภาคประชาชน กับภาครัฐมีความแข็งแรงในเรื่องของการมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ เราจึงตัดสินใจว่ากฎหมายที่เราจะเสนอครั้งนี้เนี่ย เราจะทำการเผยแพร่ ให้ประชาชนรู้ นะครับโดยการประกาศในเว็บไซต์ที่ชื่อ www.gasthai.com นะครับ /6/006.pdf นะครับซึ่งผมขออนุญาตส่งมอบให้ท่านนะครับเผื่อจะเผยแพร่ต่อไป
เข้า Google อะไรจะง่าย
อันนี้จะตรง
พิมพ์คำว่าอะไรจะเข้าได้
ครับ แก๊สไทยครับ
แก๊สไทย
ครับ slash แล้วก็จดหมายที่เราเคยเสนอท่าน อันนี้นะครับในส่วนของมาตรา 44 กับพรบปิโตรเลียมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวและผมจะขออนุญาตแจกสื่อมวลชนทุกฉบับนะครับในการที่จะลิงก์ไปทางข้อมูลดังกล่าวสามารถปริ้นได้นะครับเราเชื่อว่าจะเป็นบรรยากาศสร้างสรรค์เพื่อนำ อนาคตในเรื่องของปิโตรเลียมเนี่ยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างโปร่งใสและเกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขให้เป็นกฎหมายของประชาชน ดังเจตนารมณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีว่าต้องการให้ทำเรื่องนี้ ให้เชื่อมั่น ในความโปร่งใสและความเป็นธรรมนะครับก็ผมขออนุญาตนำส่งท่าน ไปยังท่านรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปอย่างเป็นทางการนะครับ
เดี๋ยวนะครับ ก่อนจะส่งผมในนามของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ ผมดีใจครับที่ได้มาร่วมกับพี่น้อง ผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดทุกครั้ง ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภา 6 มีนา 8 เมษา จนถ้าเราเสนอเข้ากล่อง 3 กล่องนะครับ นายกก็ได้เซ็นรับทราบสั่งการมาอย่างชัดเจนนะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ผมภูมิใจว่าพี่น้องคปภ.เราในเรื่องการศึกษา ปกป้องประโยชน์ประเทศชาติเป็นอย่างดี แม้กระทั่ง งานที่นำเสนอในส่วนแรกนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการต่อยอดจาก3 ครั้งที่ผ่านมาถ้าที่วิเคราะห์ดูนะครับแต่ที่ผมชื่นชมพรบ มี6 หมวดเนี่ยนะครับ คิดได้ยังไงสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะ คิดครบถ้วนเลยตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง อันนี้เป็นพรบที่สมบูรณ์แบบ คิดในเชิงระบบ systematic thinking ภาษาอังกฤษนะครับ สุดยอด ผมเองวันนี้มากับท่านผอ.วีระดูแลผอ.อิทธิพลชื่อเล่นมันอยู่เลยนะอิทธิพลก็จะรับเอาเรื่องนี้นะครับ รีบนำเสนอท่านนายกผ่านรัฐมนตรีของนายกโดยด่วนที่สุดนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอส่งไปกระทรวงพลังงานส่งไปรัฐบาลส่งไปสนช.ตามแนวทางที่เราทำไว้นะครับ
ครับ
ผมยินดีที่จะ รับข้อเสนอนี้ให้ทุกท่านสบายใจจะทำให้ด่วนที่สุดนะภายใน3 วัน 7 วันนี้ให้เสร็จวิเคราะห์ให้ดี
อยาก จะเรียนท่านให้ทราบว่านอกจากพรบปิโตรเลียมแล้วนี่นะครับ เพื่อความรัดกุมและเพื่อทำให้เห็นว่ากระบวนการทัศน์หรือว่ากระบวนคิดของเรานี่นะครับคิดอย่างไรเนี่ย เราได้ร่างคำสั่งการใช้รัฐธรรมนูญมาตรา
โอ้
44 เอาไว้ด้วยสำหรับการดำเนินการในส่วนของการแก้วิกฤตพลังงานของชาตินะครับซึ่งเราได้ แนบไปแล้ว
เรียบร้อยนะมีเรียบร้อย
อยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับมีความพร้อม แล้วก็โหลดจากไฟล์ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าการทำงานของเราไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะผม แต่ว่าเกิดจากการทำงานจากหลายภาคส่วนมาก
เป็นทีมนะ
เป็นทีมงานนะครับ แล้วก็ทำงานต่อเนื่องมาหลายเดือน ในทุกๆวันนะครับ ไม่ได้ขาดตอน อยากจะเรียนให้ทราบว่า เราทราบมาว่าในขณะนี้กฎหมายปิโตรเลียมของกระทรวงพลังงาน เสนอ ขอรับฟังความเห็นหรือว่าปรับปรุงแก้ไขโดยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เราจึงมีความปรารถนาหรือมีความหวังว่าถ้าเราได้มีโอกาสเสนอชิ้นนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เสนอประกบไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว เพื่อมาประกอบความเห็นในการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าเราสนับสนุนการทำงานของรัฐบาล และการสนับสนุนด้วยปากอย่างเดียวมันไม่เห็นภาพ เราสนับสนุนทางวิชาการ โดยไม่มีเอกสารมายื่นวันนี้
สุดยอดครับ
ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ภาพขอรับ
ส่งมอบเชิญครับทุกท่านครับ
มาพอ
คุณผู้ชมครับในช่วงที่แล้วนะครับเราได้ ยินได้ฟังการแถลงข่าวไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาฟังทัศนะส่วนตัวกันนะครับจากคนแรกก่อนนะครับคุณบุญยืนสิริธรรมครับสวัสดีครับ ครับเชิญครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่า ต้องขอบคุณรัฐบาลก่อน
อืม
ที่รัฐบาลเนี่ยฟังเสียงประชาชน
ครับ
แล้วก็หยุดสัมปทานรอบที่ 21ด้วยเหตุผลที่เราทราบกันดีแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เมื่อหยุดสัมปทานรอบที่ 21 แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือมันต้องแก้พรบปิโตรเลียมปี 14 เพราะว่าพรบปิโตรเลียมปี
อืม
14 เนี่ย เป็นพรบที่ทำให้ประเทศไม่มีทางเลือกในการบริหารจัดการพลังงาน
ครับ
เพราะบังคับไว้แค่ต้องให้สัมปทานเท่านั้น
อืม ครับ
เพราะนั้นเมื่อตกลงกันแล้วว่าเราจะมีการแก้พรบ รัฐบาลเองก็ส่งเรื่องให้ไปตั้งการมาธิการในสนช.
อืม
เพื่อที่จะดูเพื่อจะให้ดู ปัญหาของพรบปิโตรเลียม
ครับ
แล้วฝากฝ่ายประชาชนเนี่ยก็ไปเสนอคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายให้ช่วยร่างกฎหมายที่มันมีความเป็นธรรมเรื่องพลังงาน
อืม ครับ
แล้วก็ ภาคประชาชนเองก็มีการให้นักวิชาการร่างกฎหมายขึ้นมาอีก
อืม
สรุปก็คือว่าขณะนี้เนี่ยมีกฎหมายที่กำลังพิจารณาอยู่ในสนช.กรรมาธิการกำลังดูถูกไหมฮะแต่ว่า
ครับ
ผลตอนที่เราคัดค้านเรื่องสัมปทานรอบที่ 21 เนี่ย
อืม
ฝากฝ่ายของเจ้าหน้าที่รัฐกระทรวงพลังงานก็ออกมาบอกว่า
ครับ
ต้องให้สัมปทานไปก่อนเพราะกว่าจะแก้กฎหมายมันใช้ระยะเวลานาน
อืม
ไม่ทันหรอก
ครับ
แต่ในเดือนเดียวกันเมื่อเขามีมติชะลอไปก่อนปรากฏว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยเสนอการแก้พรบปิโตรเลียมปี
ครับ
14แล้วก็ ส่งครม.โดยที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนั่งเป็นประธาน
อืมอืม
มีมติอนุมัติ
ครับ
และส่งให้กฤษฎีกาอันนี้ถามหน่อยว่าไอ้กระบวนการที่ไปให้สนช.ตั้งการมาธิการพิจารณา
อืม ครับ
กระบวนการที่ให้คปก.ร่างกฎหมาย
อืม
และก็การมีส่วนร่วมของประชาชนอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาต่อว่ารัฐบาล
ครับ
แต่เราเนี่ย มาตามที่ท่านนายกบอกว่าประเทศชาติ
ครับ
ต้องมั่งคั่ง ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมั่งคั่ง
ประชาชนมั่งคั่ง
เพราะแล้วก็ต้อง ปฏิรูปพลังงานอย่างโปร่งใส
ครับ
วันนี้เราจึงมาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อืม
นะคะเพราะว่าไอ้กฎหมายปิโตรเลียมที่เขาแก้แล้วส่งเขากฤษฎีกาเนี่ยเราขอแล้วเขาไม่ให้เขาบอกว่ายังเป็นความลับ
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่โปร่งใสเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมายื่นพรบปิโตรเลียมภาคประชาชน
ครับ ครับผม
พร้อมข้อเสนอที่จะแก้ปัญหาการขาดแคลนพลังงาน
อืม
ในอีก6 ปีข้างหน้า
ครับ
นะคะเราทำมาให้เบ็ดเสร็จเลยแล้วก็มาทำให้ดูว่าโปร่งใสทุกคนต้องได้เห็น
อืมอืมอืม
แล้วก็พิจารณาการสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าเราจะต้องการแก้ปัญหาเรื่องนี้จริง
ครับ ครับ
ถูกไหมคะถ้ามันมีกฎหมายของรัฐบาลโดยที่ไม่ให้ประชาชนก็มีส่วนร่วมประชาชนไม่ยอมรับกฎหมายฉบับนั้น
ครับ
นั่นก็หมายความว่ามันก็ความขัดแย้งก็จะยังคงอยู่และยังจะดำเนินต่อไป
ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ถ้ามีกฎหมาย3ฉบับสิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้องกับท่านนายกเลยเราก็ไม่ว่าของท่านนายกเราก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีเพราะเรายังไม่เห็นกฎหมายเขาเราบอกว่าดีหรือไม่ดีไม่ได้
ครับ
แต่ทำยังไงเอากฎหมายนั้นมาดูเอากฎหมายของคปก.มาดูเอากฎหมายของประชาชนมาดูแล้วสรุปรวมให้เกิดการยอมรับของทุกภาคส่วน
อืม ครับ
เหลือหนึ่งเดียวแล้วเดินหน้าอันนี้จะแก้ปัญหาได้แล้วเราเชื่อว่านายกจะฟังเราค่ะ
อ๋อ ครับผมทำไมต้องช่วงเวลานี้แล้วก็ต้อง มันมีอะไรขัดแย้งกันถึงงวดว่าจะต้องจุดช่วงนี้ด้วยครับ
คือเรื่องจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นกระบวนการ
ครับ
ระยะเวลามันไม่รอใครอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
รอบที่21ชะลอไปมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืมอืมอืม
แต่สิ่งหนึ่งเราก็รีบทำอยู่แล้วแหละแต่ต้องขอบคุณรัฐบาลนะคะที่แอบลักหลับเราเสนอกฎหมายเข้าไปทำให้เราต้องเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกฎหมายของรัฐบาลเดินหน้าไปแล้วกฎหมายประชาชนช้าไม่ได้วันนี้มาเจอกันค่ะ
ครับ อ๋อ อา ครับ
แล้วเราเชื่อว่า สิ่งที่เราทำวันนี้จะทำให้รัฐบาลเห็นว่าความโปร่งใสเนี่ยเขาทำกันยังไง
อืมอืม ครับผมแต่ว่าในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนเราพยายามตามรัฐบาลแล้วนายกก็พูดเองบอกว่าชุมนุมกันนักเนี่ยรับผิดชอบกันนะพวกประชาชนที่ชุมนุมเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชาติขาดพลังงานขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
คือจริงๆก็ต้องบอกว่าประเทศไทยไม่ได้ขาดพลังงานต้องบอกว่าอันนี้เอาสถิติส่งออกประเทศเลยนะ
อืม ครับผม
อันดับ1รถยนต์อันดับ2คอมพิวเตอร์
อา ครับ
อันดับ3อัญมณี
อืม
อันดับ4เม็ดพลาสติก
ครับ
ซึ่งเราก็รู้ว่าเม็ดพลาสติกก็คือมาจากแก๊สธรรมชาติของเรานี่เอง LPG นี่แหละ
อืม ครับผม อืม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 
อันดับ 5ที่เราส่งออกคือ
ครับ
น้ำมันสำเร็จรูป
อืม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 
เพราะฉะนั้นนี่ส่งออกเป็นอันดับ4อันดับ5ประเทศเราเนี่ยไม่ได้ขาดพลังงานแต่เราขาด
แต่เขาเหลือเฟือเนาะ
คุณธรรมของคนที่บริหารคนที่มีอำนาจการบริหารจัดการพลังงาน
อ๋อครับ ครับผมแล้วมาตรการต่อไปจะยกระดับขึ้นขนาดไหนครับ
คือต้องบอกยังเมื่อกี้นี้บอกว่า คุณรับผิดชอบด้วยนะ
ครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
อา
วันนี้เรามีข้อเสนอค่ะถ้าคุณทำตามข้อเสนอนี้หรือมีการปรับแก้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรารับผิดชอบแต่
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่ทำตามข้อเสนอนี้
อืม
ดันทุลังไปตามข้อเสนอคุณถ้าขาดแคลนนายกรับผิดชอบยังไงคะ
โอ้ แล้วเฉพาะนายกคนเดียวหรือจะต้องเหมา
ก็ทั้งคณะผู้มีอำนาจล่ะค่ะ
รวมหนึ่ง <laughs> ครับผมยกระดับขั้นการชุมนุมยังไงครับ
คือเราไม่ได้ชุมนุมนะคะต้องเข้าใจ
<laughs>
วันนี้เราชุมนุมไม่ได้ณที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่เปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาร้องเรียน
ครับ ครับ
สามารถมีข้อเสนอได้ไม่ว่าบ้านเมืองจะปกครองระบอบไหน
อืมอืมอืม
แต่พี่เกิดมาเนี่ยอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนเราเป็นเจ้าของประเทศ
ครับผม ครับ
เมื่อเห็นอะไรที่มันน่าจะมีการเสนอแนะเพื่อให้จัดการคือเกิดการจัดการพลังงานที่เป็นธรรมได้เราก็มาเสนอตามช่องทาง
ครับ
เราคงยังบอกไม่ได้ว่าจะยกระดับยังไงแต่เราทำหน้าที่ของพลเมืองที่เป็นเจ้าของประเทศนี้แล้วก็ห่วงใย
อืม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  ครับ
ปัญหาของประเทศโดยเฉพาะปัญหาเรื่องพลังงานเราคิดว่าอันนี้อยู่ในโหมดของการปฏิรูป
ครับผม
เราเสนอให้เกิดการปฏิรูปถ้าปฏิรูปครั้งนี้ได้ท่านนายกคะท่านมีอำนาจอยู่ในมือถ้าครั้งนี้ท่านปฏิรูปพลังงานที่เป็นธรรมได้ทุกอย่างก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้
ครับ
ถ้าปฏิรูปพลังงานไม่ได้การคำว่าปฏิรูปมันก็คงได้แค่ลูบๆคลำๆหรอกค่ะ
<laughs> ในคณะกรรมาธิการปฏิรูปไม่ทราบว่า พี่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็ได้มีการเสนออย่างไรบ้าง
เรื่องพลังงานไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมค่ะ
อืม
ก็ต้องบอกว่า เมื่อตั้งแต่เห็นเขาคัดกันเข้ามาแล้วก็รู้แล้วว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องพลังงานไม่ได้มีรสนาคนเดียวในสปช.
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายเนี่ยต้องขอบคุณสปช.ทุกท่านที่เห็น ความสำคัญของการปฏิรูปพลังงาน
ครับ
คว่ำข้อเสนอของกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานวันนี้ก็คงจะเป็นเด็กหงอยอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังมีความพยายามอยู่เราคิดว่าเรื่องปฏิรูปพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่นายกควรจะให้ความสนใจ
ครับ
ไม่น้อยไปกว่าหวยแพงอะค่ะ
<laughs> คุณ พี่บุญยืนได้คุยกับพี่รสนาบ้างหรือไม่ว่าในคณะกรรมาธิการในคณะกรรมการพลังงานนี่โดนสกัดกั้นแล้วก็ไม่เดินหน้าอย่างไรบ้าง
ก็คือไม่ค่อยได้คุยกับแกเรื่องนี้นะคะ
ครับ
คือทำงานกับแกเนี่ยเรื่องอื่นเรารับฟังความคิดเห็นในหลายเรื่องแต่เรื่องนี้
ครับผม
พี่รสนาก็บอกว่าก็ไม่ค่อย